สวัสดีค่ะ ใครปวดข้อปวดเข่ามีอาการกระดูกเสื่อมฟังทางนี้นะคะ วันนี้นะคะบุ๊กมีเคสลูกค้าที่มีอาการดังกล่าว แล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะลดอาการปวดได้จริงค่ะ เดี๋ยววันนี้มาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยนะคะค่ะ สวัสดีค่ะพี่หญิงค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนทานนะคะ พี่หญิงมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็คือก่อนอื่นนะคะ พี่หญิงก็คืออ่ามีการน้ำหนักเพิ่มค่ะ ก็คือสาเหตุคือการท้องนั่นเอง ก็คือปกติคือน้ำหนัก
อืมค่ะ
สี่สิบห้า ห้าสิบ นะ
ค่ะ
พอท้องน้ำหนักขึ้นแบบเยอะมากเลยคือ เก้าสิบ
อือฮึ
เลย คุณหมอสั่งคืองดสั่งจ่ายยาไอวิตามินอะไรนั้นเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะน้ำหนักก็คือผิดปกติแล้วคือเยอะเกินแล้วค่ะทีนี้ปัญหาจะตามมาก็คือว่าอ่าการเจ็บหัวเข่าคือน้ำหนักเออร่างกายมันจะรับน้ำหนักไม่ไหวเพราะปกติก็คือสี่สิบห้าสิบเนาะ
ค่ะค่ะ อือฮึ ค่ะ
มาขึ้นโดดเลยเป็นเก้าสิบเลยค่ะ
ค่ะเอ่อก็คือมีท้องมีน้องแล้วก็น้ำหนักเพิ่มขึ้นทำให้หัวเข่าแบกรับน้ำหนักแล้วก็มีอาการปวด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนที่ปวดหัวเข่าอะคะมีอาการปวดยังไงบ้างคะ
คือลำดับแรกก็คือมันจะมีเสียงเตือนก่อนค่ะ ก็คือเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บในข้อเราทั้งสองข้างเลย
อือฮึ
เวลาเราลุกเราเดินเราอะไรจะมีเสียงเราก็เลยเอ๊ะมันผิดปกตินะ คือปกติมันจะไม่มีเสียงอยู่แล้วทีเนี้ยอ่าเสียงเตือนก็คืออ่าเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก่อนหลังจากนั้นก็คือการกำปวดเริ่มมาเลยค่ะใช
ค่ะ อือฮึ อือฮึตอนตอนป่วดนี่รู้สึกปวดมากไหมคะปวดแบบเสียวหรือว่าปวดแบบตึบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเป็นการปวดในที่นี้เหมือนเหมือนปวดเข้ากระดูกดำเลยยิ่งถ้าอากาศหนาวนี่จะปวดมากค่ะเหมือนแบบ
อืม อ๋อ
เหมือนที่เขาบอกว่าเหมือนอยู่ไฟอะไรสักอย่าง แต่เนี่ยเราเราเจ็บถึงกระดูกเลย คือบรรยายไม่ได้การเจ็บตรงนี้อะค่ะใช่ใช
อ๋อค่ะ แล้วหลังจากที่เอ่อทานผลิตภัณฑ์ดีบูนน่ะค่ะเรียกได้ว่าผลลัพธ์ตอบโจทย์มากๆเนาะค่ะก็คือทานไปแล้วกี่กล่องคะที่รู้สึกว่าอาการปวดลดลง
่ ค่ะ คือทานไปทั้งหมดตอนนี้คือสองกล่องก็คือลำดับแรกที่เห็นชัดคือเสียงก๊อบแก๊บหายไป
สองกล่องนะคะ อ๋อหายไป
แล้วพอต่อมาก็คือการเจ็บปวดนี่ไม่รู้หายไปตอนไหนค่ะ
ค่ะ อา
คือมันมันหายไปพร้อมๆกับเสียงนั้นเลยค่ะใช่
อ๋อค่ะๆ
ซึ่งตอบตอบโจทย์ได้ดีมากเพราะว่าเราสรรหาสินค้ามาหลายตัวมากลองมาหลายตัวมากแล้วเหมือนกัน
อืม
ซึ่งตัวเออมาตอบโจทย์เราไม่ได้ แต่พอมาเจอตัวดีบูนนะคะ
ค่ะ
กินไปสองกล่องเสียงก๊อบแก๊บแล้วก็การปวด ซึ่งเวลาอากาศหนาวอย่างเงี้ยไม่กลัวแล้วค่ะคือตอนนี้คือสบายใจได้
อือฮึ อืม
จะเดินจะวิ่งจะอะไรคือใช้ชีวิตปกติแล้วค่ะ
โอ้โฮค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นคำยืนยันจากผู้ใช้จริงนะคะที่ว่ายืนยันตัวผลิตภัณฑ์เราสุดยอดมากๆแล้วก็ผลลัพธ์ดีมากๆนะคะค่ะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับไขข้อเสื่อมปวดกระดูกปวดเข่านะคะก็ปรึกษาเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ